ไอ้ก่อนที่มันจะแตกเนี่ยมันต้องไม่แตกก่อนไหมโดนคดีเครื่องราชจำได้ไหมรถคว่ำทั้งคันเลยไม่เป็นองค์ละหมื่นนะไอ้เหี้ยมันเอาตรรกะไหนคิดวะ อ่ะมีอะไรถามโทน
ในขณะ อยากจะอยากจะอยากจะคุยเรื่องพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอครับ
ครับ อ่า
คือคืออย่างนี้ฮะถ้าเรามองว่าพระเครื่องท่านเจ้าคุณนอเนี่ยดังมาก่อนปู่ทิมปู่โต๊ะเนี่ย
อืม
แต่สาเหตุอะไรที่คนรุ่นใหม่ไม่สะสมกัน เพราะว่าไม่รู้จักกันหรือเปล่าหรือหรือพี่โทนว่าไงครับ
อ่า โอเคเราเราต้องแยกเราต้องแยกประเด็นนิดนึงหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านเป็นสายต้องใช้คำว่าใช้คำว่าสายปาฏิหาริย์เข้าใจความหมายไหม
อืม
อ่า
ครับครับ
คนคนเวลาคนเล่นแล้วหลวงปู่โต๊ะเนี่ยแน่นอนถ้าเราไปดูหนังสือเก่าๆหรือรูปเก่าๆเนี่ยหลวงปู่โต๊ะเนี่ยจะเป็นพระที่มีเซียนพระเข้าไปถ่ายรูปด้วยและไปเป็นลูกศิษย์เยอะอ่านึกออกยังนึกออกไหม
อ๋อ
อ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องเล่าอย่างอย่างอย่างผมเคยเจออาเจกคนหนึ่งอาเจกเป่งยงเนี่ยขออนุญาตท่านเสียชีวิตแล้วนะครับอาเจกเป่งยงเนี่ยเวลาท่านเล่าเรื่องหรือว่าเฮียจั๊วตลาดภูเนี่ยเวลาท่านเล่าเรื่องเนี่ยท่านก็จะบอกว่าหลวงปู่โต๊ะเมตตามากเลยนะหลวงปู่โต๊ะใจดีนะโอ้โหตอนนั้นนะไปใช้พระนะโอ้โหขับรถไปงานประกวดนี่รถคว่ำทั้งคันเลยไม่เป็นมันมี
ครับครับครับ
story เรื่องเล่าคุณคุณอ้ำอย่างหลวงปู่โต๊ะนะอย่างแล้วก็พระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะส่วนใหญ่เซียนพระเข้าไปจัดสร้าง
ครับ
เป็นส่วนใหญ่ วัดจัดสร้างไม่เยอะเท่าไหร่รุ่นนี้อ่ามันมีจะมีกิ่งรุ่นหนึ่งชื่อรุ่นกิ่งเป่งยงเคยได้ยินไหม
อืม ได้ยินครับ
อ่ากิ่งเป่งยงนั่นคือเฮียเป่งยงเนี่ยไปเอามวลสารจากวัดสุทัศน์มาหล่อแล้วก็เลยตั้งชื่อรุ่นว่าเป่งยงเป็นชื่อของผู้สร้างอ่าแล้วก็ให้ทำบุญแพงมากนะตอนนั้นเขาว่าทำบุญองค์ละหมื่นนะสมัยนั้นน่ะถึงจะได้องค์หนึ่งนะ
ครับ
เพื่อเอาเงินไปให้ไปไปไปถวายหลวงปู่เพื่อจะไปทำสาสาธารณประโยชน์ในในวัดต่างๆนะยกตัวอย่างมาหลวงปู่ทิมครับหลวงปู่ทิมเนี่ยผู้สร้างใครอ่ะอาจารย์ชินพรจำได้ไหม
ใช่ครับใช่
เป็นเซียนพระถูกไหม
ครับ
อ่ะเห็นไหมสองเกจิเนี่ยเป็นเซียนพระที่ไปสร้างพระ แล้วก็ทำให้มีเรื่องราวมาเล่าต่อในสนามพระสมัยก่อนไม่เล่นส่วนเจ้าคุณนอนะครับเป็นพระที่ถูกยกย่องว่าเป็นอรหันต์กลางกรุง
ใช่ครับ
อ่ะและคนส่วนใหญ่นับถือท่านด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบว่าโอ้โหหลวงพ่อเจ้าคุณนอเนี่ยนะท่านเป็นมะเร็งตรงคอพอกนะลูกศิษย์ท่านเป็นหมอใหญ่เก่งขนาดแบบนู่นนี่นั่นท่านบอกว่าไม่ต้องรักษาฉันหรอกมันเป็นกรรมอ่ะก็มีเรื่องเล่าถูกไหม
ใช่ครับใช่
อ่ะประเด็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะเล่าเรื่องพวกนี้เสร็จแล้วมีของให้เล่นครับนึกภาพออกไหม
ครับครับ
อ่ะมีของให้เล่นมีการซื้อขายมีการสอนดูมีการบอกการซื้อรุ่นนี้เป็นอย่างนี้ประวัติความเป็นมามีการรวบรวมแบบชัดเจนพอมาปู่ทิมปุ๊บอ่ะมีของให้เล่นมีความประวัติความเป็นมานู่นนี่นั่นมีคนทันมีคนเคยไป แต่ส่วนเจ้าคุณนอท่านเป็นพระค่อนข้างปิดมากท่านนะลูกศิษย์ของท่านเนี่ยมีไม่กี่คน แล้วท่านเองไม่รับกิจนิมนต์นะ
ใช่ ไม่ ไม่รับครับท่าน
เออท่านไม่รับกิจนิมนต์เพราะฉะนั้นคนที่จะเจอท่านเจ้าคุณนอเนี่ยจะไปเจอที่เดียวคือไปเจอที่วัดเทพศิรินทร์
ครับ ใช่ครับ
สะสมของเจ้าคุณนอเขาสะสมแบบไม่ขายนะคุณรู้ไหมเขาเขาไม่ขายเลย
ครับ พระก็เลยไม่กระจายออกมาสู่ตลาดใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องมันเป็นกระจุกอยู่กลุ่มกลุ่มคนไม่กี่คนไงอ่ะแล้วพอเจ้าคุณนอพอคนจะเริ่มเล่นมีสายลูกศิษย์มีมีโต๊ะประกวดเริ่มมีสายลูกศิษย์มีนู่นมีนั่นเริ่มมีความขัดแย้งเรื่องพิมพ์
อ๋อ อืม
อ่ะจำได้ไหมว่าพระเจ้าคุณนอเนี่ยมีช่วงหนึ่งเนี่ยเจ้าคุณท่านหนึ่งที่อยู่ข้างเจ้าคุณนอเนี่ยโดนคดีเครื่องราชจำได้ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
เออผมผมไม่พูดนะผมไม่พูดต่อนะ
ครับผม ครับผม
อ่ะ
ครับ
พอนั่นแหละมันเกิดเขาเรียกว่ามันทำให้สายท่านเจ้าคุณนอเนี่ยมันใช้คำว่าแปะเปื้อนนะพอแปะเปื้อนปุ๊บสายลูกศิษย์เนี่ยก็มาเถียงกันเองเรื่องบล็อกแม่พิมพ์ว่าบล็อกนี้ท่านเจ้าคุณเจ้าคุณคนนี้เป็นคนทำหลวงเจ้าคุณนอไม่ได้เสกไม่ได้ทำไม่ได้ใช้ไม่ได้เสกไม่ได้ไม่อธิษฐานเหรียญสังกติใหญ่เจ้าคุณนอ
อืม ครับ
ทองคำเล่นบล็อกแตกบล็อกไม่แตกบอกเสริม
ครับ อ่า
ผมถามว่าไอ้ก่อนที่มันจะแตกเนี่ยมันต้องไม่แตกก่อนไหม
<laughs>
อ่ะถูกไหมถูกไหมคุณคุณคุณ
อ่ะถูกครับ ถูก
อ่ะถูกไหมคุณน้ำ
ครับ
อ่ะมันกลายเป็นเฮ้ยทองคำนะต้องเล่นบล็อกแตกบล็อกเดียวถ้าบล็อกไม่แตกเสริมเอาละไอ้ไอ้ไอ้คนรุ่นเราเริ่มมีความรู้แล้วเริ่มมีความรู้แล้วไอ้เหี้ยมันเอาตรรกะไหนคิดวะ
<chuckles>
ตัวตัดเดียวกันแม่หน้าบล็อกเดียวกันหลังบล็อกเดียวกันแค่ณแตกกับณไม่แตกมึงบอกว่าณแตกนิยม
อ่า ก่อน ก่อนแตกมันก็ต้องไม่แตกอ่า
นิยม เป็นบล็อกแรกไม่แตกไม่เล่นอ่ะถ้าไม่แตกนะถ้าไม่แตกแล้วตัวตัดมันคนละตัวผมจะไม่เถียงเลย
ครับ
แต่ไอ้ไม่แตกกับแตกมันตัวตัดเดียวกันผมเทียบมาแล้วถูกไหม
ครับ
แค่ไอ้บล็อกแตกเนี่ยพอบล็อกมันเริ่มแตกแล้วเนี่ยมันปั๊มได้ไม่กี่เหรียญมันเลิกใช้บล็อกนั้นมันก็เลยหายากกว่า
ครับ
เราพูดเป็นนิยมกับไม่นิยมได้ไหมถ้านิยมถ้าแตกนิยมหายากแต่ถ้าไม่แตกเนี่ยเป็นบล็อกธรรมดาเจอเยอะกว่าดีกว่าไหมแต่คนรุ่นเก่าบอกเสริม
ครับ ครับ คือ คือที่ ที่โทรมาชวนคุยเรื่องพระเครื่องเจ้าคุณนอนเนี่ยคือผม
อ่า
ผม ผม คือรู้สึกเสียดายอะครับ เพราะว่าเห็นพระใหม่ๆ พระพรรษาไม่มากเนี่ย โอ้ย ราคาแซงไปหมดละ
ใช่ผมมีคำหนึ่งผมชอบมากนะพระเก่งไม่จำเป็นต้องแก่พระแก่เนี่ยที่ไม่เก่งก็มีเยอะแยะอ่า
ครับ ครับ ใช่ใช่มันมีลักษณะการไม่ห้ามดูถูกสี่อย่างอะ ที่ ที่พระพุทธเจ้าท่านบอก
ใช่
ว่าอย่า อย่าดูถูกกษัตริย์ที่ยังหนุ่ม อย่าดูถูกพระที่ยังหนุ่ม อย่าดูถูกงูที่ตัวเล็กอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่วันนี้ถ้าเป็นไปได้ พระเกจิองค์ต่อไปที่ราคาจะวิ่งขึ้นมาเนี่ยผมก็ยังมองไปที่ท่านเจ้าคุณนอผมว่าท่านเนี่ยเป็นเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระอรหันต์กลางกรุงอย่างแท้จริงแล้วก็อันเนี้ยต้องต้องบอกก่อนว่าสายที่เล่นเจ้าคุณนอเนี่ยอย่างพี่ศักดิ์ตลิ่งชันก็ดีพี่ไก่ก็ดีเนี่ยสายเนี่ยคือกลางเก่ากลางใหม่เนี่ยอันเนี้ยก็เป็นเป็นคนที่มีความรู้ความเข้าใจแต่บางเรื่องบางอย่างในอดีตมันไม่ถูกลบล้างความเชื่อไงถ้ามันถูกลบล้างความเชื่อว่าท่านเจ้าคุณนอเจ้าคุณนอท่านบอกแล้วว่าท่านไม่เสกหรอกพระเนี่ยท่านไม่รู้จะเสกยังไง
อ่าครับครับ อืมครับ
ท่านบอกว่าพระเนี่ยโอ้โห มีคุณนานะประการจะให้ท่านมาเสกท่านคงทำไม่ได้ท่านขออธิษฐานแล้วกัน
มี มีหนังสือเก่าเล่มหนึ่งอะฮะเขียนว่าท่านบอกว่าฝนตกแล้วแล้วเดินไปตากฝนนึกถึงท่านก็เหมือนท่านพรมน้ำมนต์ให้แล้วท่านพูดอย่างนี้เลยฮะท่านเจ้าคุณ
ครับ ครับ อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นคือคือต้องบอกว่าท่านเนี่ยเป็นปราชญ์นะแล้วถ้าท่านเป็นพระเนี่ยเขาที่ไม่ไม่ถ้าท่านไม่เจ๋งจริงไม่เก่งจริงเนี่ยไม่มีใครเขาเรียกว่าท่านว่าอรหันต์กลางกรุงหรอก
ครับใช่
มันมันมีหนังสือเล่มแดงอ่ะเล่มแดงๆนะที่หน้าปกเป็นท่านเจ้าคุณนอพนมมืออยู่หน้าปกอ่ะด้านหลังเปิดไปหน้าสุดท้ายเนี่ยที่มันจะมีบทกลอนที่ท่านเขียนว่าเห็นเสือหมอบอย่าเชื่อว่าเสือว่ายเผลอเมื่อไหร่เสือกินสิ้นทั้งขนเห็นไหมเคยเคยฟังใช่ไหม
ครับ ครับคุณคุณครับ
อันเนี้ยท่านเป็นคนแต่งเลยอ่านั่นแหละท่านเป็นคนแต่งเลยหนังสือเล่มแดงๆเล็กๆลองไปหาดู
ครับ
เนี่ยเป็นไงข้อมูลใช้ได้ไหมพอได้นะ
ขอบคุณพี่โทนมากครับผมครับผม
ครับผม ก็ช่วยกันสะสมจริงๆแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ถ้ามีคุณอ้ำอีกหนึ่งคนเนี่ยถ้าเข้ามาอนุรักษ์สายนี้นะผมว่ามันเป็นไปได้แต่ต้องไม่ไม่ให้ข้อมูลที่สับสนและไม่ขัดแย้งกันมีอะไรต้องคุยกันไม่ว่าสายไหนก็แล้วแต่มีอะไรต้องพูดคุยกันไม่ถกเถียงถกเถียงถกเถียงในวงอย่าสร้างปัญหาต่อต้านกันเมื่อไหร่ที่สร้างปัญหาต่อต้านกันไม่ว่าสายไหน